Two two
แต่แล้ว
จุกรู
อ่าเริ่มนะ
เข้าเรื่องเลยนะ
เข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปดู ไปดูคอนเสิร์ตกับใครเอ่ย
อ๋อไปดูกับอ่ามิ้นท์แล้วก็ครอบครัวพี่เองด้วยครับกับคุณพ่อด้วยอะไร
อ่าฮะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุกครับสนุกครับผมจริงๆอยากร้องเพลงให้ฟังแต่กลัวติดลิขสิทธิ์ครับ
อ่าเหรอเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเลยเหรอ
แล้วแล้วแล้วคอน คอนเสิร์ตหวานไหมคะเอ้ยคอนเสิร์ตสนุกไหมนะ สนุกหรือหวานนะคอนเสิร์ตอะ
คอนเสิร์ตสนุกครับสนุกครับผม
เออ
หวานไหมล่ะ หวานด้วยไหม
คอนเสิร์ตธีมเขาสีเป็นสีแบบว่าออกสีแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ย
แต่โซนนั้นเหมือนเป็นสีชมพูนะ
โซนโซนไม่ใช่ครับโซนนั้นสีดำ
อ่า
ใช่
ไม่คนเห็นเป็นสีชมพูไงโทนนั้นอ่ะ
อ๋อน่าจะดูผิดครับมันเป็นสีดำ
อ๋อ
ตาบอดสีกันเหรอ
อันนี้ อันนี้คือนัดกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือนัดกันแบบอยากไปดูด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าใช่คือจริงๆอ่ะพีคอ่ามีโอกาสได้ไปเอ่อทางเอสกับทาง aespa เนาะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมีคอนเสิร์ตนี้ก็เลยพีคส่วนตัวอยากไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ลองตรง
แล้วคราวเนี้ยก็อ่าทางมิ้นท์เองก็ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเหมือนกันก็เลยอยากจะอืมอยากจะพาเขาอะไปดูว่าทาง production เป็นยังไงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็กับพีคจะไปกับคุณพ่ออยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบ co-produce พีคอีกคนนึงอะไรเงี้ยครับจะไปคอยช่วยดู production อะไรต่างๆก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ชวนมิ้นท์กับคุณแม่ไปด้วย
ซึ่งมินก็ตอบตกลงเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นเอ่อแฟนคลับพี่พี่หน้าครับพี่คาริน่าอะไร
มิ้นอยากไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอยากไปกับพีค
อยากไปดูคอนเสิร์ตครับอยากไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อ มันอย่างนั้น
ครับผมอย่างนั้นเลยครับ
ได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ เขาก็ยืนเต้นเต้นอยู่นะครับผม
อ่า
ครับ
ประทับใจไหมคะคอนเสิร์ตนี้
สนุกครับสนุกครับแล้วก็ทุกคนบนเวทีก็เก่งมากแล้วก็ทีมงาน support ก็ทุกคนก็คือแบบ professional มากๆครับผม
เราพอจะทราบ feedback ไหมว่าพอคนเห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คนก็แบบ
โอ้เอาจริงๆ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ที่พีคเห็นมากกว่าคือหน้าตัวเองไปโผล่บนข้างหน้าจอเนี่ยแหละครับ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าพีคกำลังดูเขาตอนแรกอ่ะกำลังดูเขากำลังใส่ที่คาดหัวอยู่เนาะ
ค่ะ
เป็นรูปหมูพี่ก็คิดว่าหมูเด้งเหรอแล้วกำลังดูอยู่กำลังจ้องจ้องอยู่แบบหมูเด้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สักพักหน้าตัวเองไปโผล่กล้องจับ
ลองจับเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่โชคโชคดีก็เป็นเพลงที่รู้จักพอดี
เขินเลย อ่า
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตั้งใจจะแบบไปดูเงียบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ก็ก็เปิดเผยปกติ
เปิดเลย
ก็จริงๆเราจริงๆอะไปมันก็เป็นในรูปแบบที่มันสบายๆแหละเพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเพื่อจริงๆอะอยากจะพาเขาไปดูไปดู production ไปดูงานด้วยเหมือนกันครับแล้วก็เป็นเป็นวงที่เขาชอบมากๆก็เลยอ่ะมีโอกาสนี้มัน aespa จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
อืม
แล้วพี่ก็เลยอยากจะชวนเขาไปด้วยเหมือนกันครับ
ปกติมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้บ่อยไหม
เอ่อก็มีไปทำบุญครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่แค่ตัวพี่เองก็มีทั้งครอบครัวแล้วก็มีพี่เซนต์ด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกันพอดีวันนั้นก็พี่เซนต์ก็ไม่น่าจะไม่ได้อยู่ไทยก็เคยชวนไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ไม่สะดวก
ทริปคู่บ่อยไหมทริปทริปคู่แบบ
อะไรนะครับ
ส่วนใหญ่จะไปกับครอบครัวใช่ไหมทริปคู่ยังไม่มี
ไม่ไม่มีครับไม่ไม่มีครับผมครับแต่ว่าก็จะมีเอ่อแบบมีไปทำบุญเนี่ยแหละครับส่วนมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราทำงานเยอะเนาะมันก็เหมือนอยากจะมีมีเวลาที่แบบได้ได้ทำบุญบ้างได้นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเข้าวัด
จริงๆมีโอกาสจะไปไหนมาไหนกันแบบอาทริปคู่บ้างไหม
โอ้โหไม่ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะกันเนาะหลังจากดูดับสอนแบบจบไปก็ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบสำหรับตัวพี่เองด้วย ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปไหนนอกจากแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเขาเคยชวนไหมคะ
อะไรนะครับ
เคยชวนไหม
ชวนไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ครับไปทำที่ผ่านมาก็ไปทำ vlog กันมา
อืม
ก็พี่เคยท้าเขาไว้ครับเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเนาะตอนถ่ายดูดับสอนว่าถ้าใครเจอหน้ากันแล้วขำก่อน จะโดนแต่งหน้า
อ๋อ อ่า
อ่ะเราก็วันรุ่งขึ้นลืมไงว่าตัวเองท้าไว้เจอเจอหน้าปุ๊บขำใส่เลยครับผมก็เลยสุดท้ายก็เลยมี vlog แบบโดนเขาแต่งหน้าขึ้นมาครับ
สิ่ง
จริงๆที่ที่เหตุผลที่ยังไม่ชวนกันแบบเป็นทริปคู่ทริปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบยังไงเอ่ยกลัวคนจับตามองหรือว่าแบบยังไงคะหรือแค่ยังไม่สะดวกคิวยังไม่ได้
ก็ เอาจริง ๆ มันมันจริง ๆ ถ้าถามว่าเป็นทริปคู่ไหมมันก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นครับผมจริงๆอ่ะก็คือเราเราสบายใจที่เป็นแบบนี้มากกว่า ก็ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนไปอ่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเนาะก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นทริปคู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นครับผมถ้าคือใจคือแบบบางทีอยากไปทำบุญเราก็ไปทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนก็ยังลุ้นอยู่ไงพีค
ครับผม
คนก็ยังลุ้นคู่เราอยู่
ขอบคุณครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นอากำลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วก็มอบความรักให้กับพวกเราแบบเยอะมากๆ ถึงตอนนี้ก็ยังแบบละครจะจบไปแล้ว ทุกคนก็ยังให้ความรักกับเราอยู่ดีครับ
อย่างอย่างแบบการไปดูคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยคนรู้สึกว่าแบบถ้ามันไม่พิเศษจริงๆอะก็คงจะแบบไม่มีไม่มี moment นี้เกิดขึ้นหรอกมั้ง
อ่าควงกันไปอย่างนี้
โอ้ใช้คำว่าควงเลยมันก็ไม่ใช่ควงกันไปหรอกเพราะว่าอ่าจริง ๆ ใจจริงอ่ะก็ไม่ไม่ได้มีแค่เราแต่ว่ามีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับพูดทุกคนคือไปไปดูงานแล้วคราวเนี้ยทีมงานก็บอกว่า เออแบบชวนมิ้นท์ไปไหมแล้วพี่ก็บอกว่าเออแบบมันเป็นวงที่เขาชอบด้วยเนาะก็เลยอยากจะให้แบบพาเขาไปเปิดโลกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
จริงๆกับทางบ้านมิ้นเองอะถ้าเกิดเวลาที่เขาเห็นว่าพีคไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกสบายใจยังไงบ้าง
ครับ อืมก็จริง ๆก็ไปไหนมาไหนก็คือมีคุณแม่ไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออๆๆ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นถ้าวันไหนคุณแม่มิ้นไม่สะดวกก็จะเป็นคุณแม่พีคอะไรอย่างเงี้ยครับก็สำหรับตัวครอบครัวมิ้นเองก็อ่าคือเหมือนเราทำงานมาด้วยกันนานมากๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
ไปกองละครคุณแม่ก็ไป คือเหมือนพี่รู้จักคุณแม่เขาด้วยตั้งนานแล้วด้วยเหมือนกัน มันก็เลยรู้สึกว่ามันสบายใจมาตั้งนานแล้ว
คือทั้งสองครอบครัวต่างไว้ใจซึ่งกันและกันในการที่จะอ่าสมมุติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็คือถ้าไปด้วยกันได้เลยไม่ไม่ติด
ครับ อ่าใช่แต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรครับก็ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันมันแบบเนี้ยมันก็สบายใจแหละครับ
ครอบครัวไฟเขียวมีไหมคะ
โอ้ถามว่าไฟเขียวไหมคือ คือไมกี้ครับผมใช่
โอ้ไม่ใช่
คือ
คืออะไรนะ
ไม่ใช่มันคือ
ไมกี้ไม่ใช่ไม่ใช่
คือไม่กี้
ไมกี้ มันคือคนละเรื่องกัน
คนเรื่อง
อาอาครอบครัวไฟเขียวไหม
อ๋อ อะไรนะฮะ
ครอบครัว
พูดดังๆใช่ไหมครับโอเคครับไมกี้ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง
เอาขอโทษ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 คนละเรื่องคนละเรื่อง
ครอบครัวไฟเขียวไหม
ครับ ก็ถามว่าไฟเขียวไหมไม่ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยเอาจริงๆเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกตรงเนี้ยมันมันสบายใจมากกว่าที่เป็นแบบนี้ครับผม
ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะลุ้นต่อไปใช่ไหม
ก็เอาที่ทุกคนสบายใจดีกว่าครับก็ถ้าทุกคนมีความสุขกันคือเราแล้วหน้าที่ของเราคือการมอบความสุขให้กับทุกคนเนาะถ้าทุกคนมีความสุขในการที่เห็นเราเป็นแบบนี้ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ไป
ไม่หวั่นไหวบ้างเลยเหรอตอนเนี้ยเหมือนระยะเวลามันก็แบบเหมือนกับรู้จักกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบหวั่นไหวอย่างนี้ไง
ถ้านะ
โอ้ถามว่าใช้คำว่าหวั่นไหวไหมคือมันมันมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้อยู่แล้วอะครับก็เลยคิดว่าเออหวั่นไหวไหมอะไรยังไงก็ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันยังยังไม่ได้ตอบเลย
ถ้าณ ถ้าณวันนี้ 4 ตุลาคมสถานะคืออะไรคะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าเออแบบพวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทที่สบายใจกันเนาะสบายใจกันมากๆอะไร
ซึ่งสนิทอยู่คนเดียว
ก็จริงๆก็สนิทอยู่คนเดียวนี่แหละครับไม่ไม่ไม่ได้อะไรครับ
อ่า
เพราะว่าบางทีพี่กลับมาจากทางอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่อาจจะกลับมาจากแบบอังกฤษเนาะแล้วก็กลับมาจากเกาหลีพี่ไม่ได้มีไม่ได้มีเพื่อนเลยเพราะว่าเขาก็มันเป็นเหมือนแบบเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็น partner ที่ดีให้กับพี่ด้วย
จริงๆทุกครั้งในในที่แบบพีต้องการไปหาความสุขเช่นไปดูคอนเสิร์ตหรือไปทำบุญต่างๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีเขาเข้าไปอยู่มีส่วนร่วมด้วยอ่ะมัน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 เป็นยังไงบ้าง
อยู่ใน moment นั้น
โอ้ก็สบายใจครับสบายใจแล้วก็แล้วก็ดีใจที่แบบเออบางบางสิ่งบางอย่างเนาะพีคไม่เคยทำอะไรบางอย่างเขาก็ให้พีคลองทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาหารบางอย่างพีคไม่เคยลองกินเหมือนกันก็เขาก็แบบเปิดโลกให้พีคได้ลองกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าณตอนนี้มันสบายใจแบบเนี้ยก็ก็อยากให้มันมันเป็นแบบนี้ไปก่อนครับ
แสดงว่าสิ่งที่เขาแนะนำเราก็รู้สึกว่าเชื่อใจกับสิ่งที่เขาแนะนำเรามาเชื่อ
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็มีอยู่หัวกันบ้างครับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ที่เราแบบโจ๊กโจ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเนี้ยก็ต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับเพราะว่าเราแกล้งกันตลอดครับ
แสดงว่ามีเรื่องคลิกกันหลายเรื่องอยู่ใช่ไหมคะเรื่องที่คลิกกันอ่ะ
ก็ถ้าถ้าพูดตรงๆก็ก็มีหลายเรื่องครับตั้งแต่จริงๆไม่ใช่ตอนนี้หรอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ถ่ายดูแบบสอนแล้วเนาะเราก็ต้องทำงานในฐานะ part ของนักแสดงเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราแบบเอ่อเป็น partner ที่ดีต่อกันมันเหมือนเราต้องทำงานแล้วเราสบายใจกับเขาด้วยมันก็เลยส่งผลมาถึงตอนนี้ที่เราก็สบายใจกับเขาไม่ได้ไม่ได้อะไร
ก็คือ moment ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตพี่พีคตอนนี้ก็คือมีเขาอยู่ทุกสถานการณ์เลย
ตลอด
โอ้แต่ว่าเขาเขาก็ต้องมีชีวิตของเขามี part ของเขาบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออก็มันก็จะมีมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทำหน้าที่ของตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นมาวันนี้พี่ก็ต้องมาทำงานเหมือนกันแล้วก็ทางเขาเองก็ต้องทางเขาเองก็ต้องมีทำงานเหมือนกันได้ยินใช่ไหมครับโอเคโอเค
อืมออกมาอยู่แล้วเสียงเสียงออกมา
ได้ยินใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเอามาเอามา
อยู่แล้วเสียงออก
โอเค
เอามาได้ได้
มาอยู่แล้ว
ได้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 
อ่า
อ๋อมองตรงนี้ด้วยเนาะขอโทษทีครับ
อ่า ไม่เป็นไร
เขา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 ก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเรา
ก็อ่าบางทีเขาก็มี part ของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนาะก็ที่สำคัญเลยคือเราก็อ่าเป็นพี่ก็เป็นความสบายใจพี่รู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเขาแหละครับผม
จริงๆเรามองเรื่องความรักไว้ยังไงบ้างตัวเราอยากมีความรักตอนไหนอยากมีแฟนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืมสำหรับตัวพี่เองไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงว่าต้องเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าเหมือนแบบสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วก็คนที่ support เรามากกว่าครับ
อืมซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครก็
ครับ อะไรนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครมิ้นท์น่าจะเป็นแบบว่า
โอ้โห
เอ๊ะไอ้นี่แรกหรือเปล่า
ช้อยแรก
choice แรกๆหรือเปล่า
เลย
ก็ถามว่าโอ้โหถ้าเป็น choice แรกๆหรือเปล่าพี่ว่าคือตอนนี้ตอบไม่ได้เนาะเพราะตอนนี้อย่างแรกเลยต้องเลิกอยู่หัวกันก่อนครับผมแค่นั้นเลยครับ
ๆอ่า จีบใครต้องเข้าทางพ่อแม่ก่อนไหมคะ
ผมก็เอาจริงๆเอาส่วนตัวเนาะ
อ่า
ไม่ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยก็คือมันมันเป็นการให้เกียรติทุกคนด้วยแหละ
อ่
อ่า
ก็ก็ต้อง
า
ก็ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาสบายใจด้วยเหมือนกันครับ
ต้องไปดูคอนเสิร์ตกันก่อนไหมคะ
เราก็ถามจริงเหลือเกินนะเรา
แล้วก็ต้องไปทำบุญกันด้วยเนาะ
ก็
อืม
ก็จริงๆไม่ใช่แนวนั้นหรอกครับผมจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจมากกว่าในการที่ไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือเนี่ยพี่ทีมงานที่ไปกับพี่ด้วยก็ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราเราไปดู production กันด้วยเนาะก็ในในอนาคตอะพี่อาจจะมีโปรเจกต์อะไรแง้มๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยซ้ำมากกว่า
อ่า เกี่ยวกับเรื่องเพลงเหรอคะ
เป็นเกี่ยวกับเออเป็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งเพลงด้วยแล้วก็อะไรทางทุกอย่าง
อ่า
social platform อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ต่อยอดงาน
เป็นเป็นงานด้วยเหมือนกันครับผม
อันนี้ก็เลยเหมือนกับไปเก็บรายละเอียดงานเพื่อเอามาใช้กับงานตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็บางทีเอ่อตัวมิ้นท์เองเขาเขาก็ชื่นชอบทาง aespa อยู่แล้วเนาะวันนั้นได้ไปดูเขาก็ได้แบบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นโชว์โซโล่แล้วก็ได้เห็นโชว์แบบกรุ๊ปของวง aespa ด้วยก็เผื่อจะเป็นกำลังใจของเขาในอนาคตเผื่อเขาจะอยากทำงานในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มาอยู่ในโปรเจกต์ของพีคด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่า
อุบไว้ก่อนว่ายังไงแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันครับผม
ได้โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ insert หน่อยลูกพี่กล้องนี้
ขอบคุณครับ